สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ แล้วก็ของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างจะถูกใจพี่ๆหรือเปล่าเนี่ยก่อนไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยให้กำลังใจกันและกันในทุกๆคลิปนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ ขอเชิญชวนเลยให้พี่ๆนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆของสวยๆนะครับ พี่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือน ได้รับการอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับ ถูกใจชิ้นไหนและต้องการสั่งซื้อเนี่ยสองช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมีชิ้นไหนนะครับที่โดนใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้เพชรประดับตุ้งติ้งบุษราคัมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะเพชร ยี่สิบสี่ เม็ดรวม สี่สิบเก้า ตังค์น้ำหนักรวม สอง กรัม หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท น่าซื้อน่าใช้นะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้ใช้งานกันได้บ่อยๆเลย สภาพโดยรวมสภาพดีประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยส่วนบุษราคัมเป็นสีเหลืองประกายดีสวยแล้วก็ขนาดกำลังน่ารักเลยครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานน่ารักน่ารักราคาเบาๆจี้ชิ้นนี้ซื้อแล้วได้ใช้แล้วก็ราคาคุ้มแน่นอนกด ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้ล็อกเก็ตรอห้าประดับกรอบเพชรซีกงานเก่านะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยล็อกเก็ตรอห้านะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรซีก น้ำหนักรวม แปดจุดสามเจ็ด กรัม หน้ากว้าง สามจุดแปด คูณ สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาบูชา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สภาพดีแล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆเลยฝีมือช่างเก่านะครับ กรอบเนี่ยมีความแปลกตาเขาจะทำขึ้นรูปเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ ส่วนล็อกเก็ตเนี่ยก็จะเป็นพระพักตร์นะครับขององค์รัชกาลที่ห้าสง่างามมากๆ แล้วก็ขนาดของจี้บูชาเนี่ยกำลังสวยเห็นชัด ใส่ยังไงก็รู้ว่าเป็นงานเก่ากด ซี เอฟ กดบูชากันเข้ามาได้เลยนะครับ จี้ดอกไม้หัวใจงานพรีมาโกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีขาวเนี่ยจะเป็นทองคำขาว สิบสี่ เค เป็นแบรนด์ของพรีมาโกครับ น้ำหนักรวม สองจุดเก้าศูนย์ กรัม หน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมากๆ งานน่ารักแล้วก็ราคาดีจริงๆครับขนาดน่ารักแล้วก็ดีไซน์น่ารักนะครับ จะทำเป็นรูปดอกไม้กับหัวใจ ส่วนตัวจี้เนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับ ใส่กับโชคเกอร์แบบนี้ ใส่ติดคอได้ในชีวิตประจำวัน ซื้อใช้เองหรือพี่ๆผู้ชายซื้อฝากให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่พี่ๆรักก็ได้ครับ แหวนนพรัตน์เรือนทองลงยานะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงยาประดับด้วยพลอยนพรัตน์แล้วก็เพชรซี่เหลี่ยมลูกโลกนะครับ หนึ่งเม็ดขนาดประมาณ สิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสี่ห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท งานสวยสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับงานนพรัตน์หรือว่างานนพเก้าวงนี้นะครับถ้าพี่ๆเนี่ยกำลังมองหาซื้อหรือกำลังอยากได้แหวนนพเก้าสักวงหนึ่งนะครับ เอาแบบที่งานสวยๆพลอยสวยๆชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่น่าพิจารณามากๆ ตัวเรือนทองแน่นหนาดีแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับ เพิ่มความละเอียดด้วยการใช้เทคนิคการลงยาครับ ส่วนหน้ากว้างของแหวนใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย เป็นเรือนพุ่มดีนะครับ แล้วก็ราคาเบาๆจับต้องได้ หน้าตานะครับดูเกินราคาแน่นอน สภาพโดยรวมของแหวนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลทับทิมสองแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าสอง กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นของเก่าสภาพดี ตัวเรือนไม่บุบบี้ ตัวล็อกแน่นหนาดีครับ ส่วนตัวของทับทิมเนี่ยจะเป็นทับทิมสีชมพูหวานๆนะครับ เม็ดเล็กๆถูกจัดเรียงฝังเรียงเป็นแถวคู่ ใช้งานได้จริง แล้วก็ใส่ติดข้อมือได้เลย ขนาดหน้ากว้างนะครับของตัวกำไลเนี่ยก็พอดิบพอดีครับ เหมาะกับการใช้งานได้บ่อยๆ สามารถที่จะ adapt นะครับ หรือนำไปใช้ได้ในทุกๆโอกาสเลยสำหรับงานทองประดับพลอยแบบนี้ ที่สำคัญเลยเป็นของเก่างานทองดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองดี งานแน่นหนา สภาพสวยกด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ข้อมืองูประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยคริสตัลสีเขียวนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตังแบ่งเป็นเพชรเกสร หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สี่ ตัง แล้วก็เพชรกุหลาบอีก ยี่สิบเอ็ด เม็ดรวม สามสิบเจ็ด ตัง น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าแปด กรัมนะครับ ความยาวสร้อย สิบห้าจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาเบาๆ แต่พี่ๆจะได้งานเก่าแท้ๆเลยนะครับ ข้อมือชิ้นนี้เป็นของเก่าแท้ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย สีเดิมๆแบบนี้นะครับ จะทำเป็นงูเนี่ยไขว้กัน ซึ่งงูก็จะเป็นทั้งงูเพชร แล้วก็งูที่ประดับด้วยคริสตัลสีเขียวนะครับ ในส่วนของเพชร ขาวแล้วก็เล่นไฟแวววาวดี มีตำหนิเล็กน้อย โดยรวมสวยหน้ากว้างกำลังดี ใส่นะครับ เอาเคสเรียกโชคลาภ แล้วก็ป้องกันพยันอันตรายต่างๆครับ สร้อยคอตุ้งติ้งมุกประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกแท้แล้วก็เพชร เก้า เม็ดรวม หกสิบสาม ตังน้ำหนักรวม แปดจุดสามหก กรัม ความยาว สิบเจ็ด นิ้ว ราคาขายเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท งานสวยน่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวเรือนสายสร้อยเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของมุกจะเป็นมุกรูปหยดน้ำนะครับ มันวาวทำเป็นตุ้งติ้ง ส่วนเพชรที่ประดับนะฮะ เห็นเป็นเม็ดขาวเล่นไฟดี ตุ้งติ้งสวยเป็นระยะที่ใส่แล้วดูดีดูหวานแบบผู้ดีเก่า ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวเรือนมาคีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ตังค์แบ่งเป็นเพชรเกสร สาม เม็ดรวม ห้าสิบห้า ตังค์นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สิบสี่ เม็ดรวม สิบห้า ตังค์น้ำหนักรวม สองจุดสี่เจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เป็นงานแหวนเพชรเก่าแท้ๆเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ได้เพชรสวยด้วย ตัวเพชรนะฮะ เพชรเกสรตรงกลางเนี่ยเห็นเป็นเม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในตำหนิน้อยนะครับ ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับเนี่ย ก็ขาวแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกันครับ พี่ๆดูความเล่นไฟ หน้ากว้างก็กำลังสวยนะครับ ตัวเพชรเนี่ยต้นบอกเลยว่า เอ่อ เป็นงานเพชรเก่าดังนั้นเวลาเพชรที่เป็นเจียระไนเหลี่ยมเก่าแบบนี้โดนแสงไฟเนี่ยเขาก็จะเล่นไฟดีนะครับ ส่วนหน้ากว้างก็กำลังสวยพี่ๆที่รักงานเก่า ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนไพลินซีลอนประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นแพลทินัม พี ที เก้าศูนย์ศูนย์ ประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ เม็ดยอดเนี่ย หนึ่งจุดสี่สี่ กะรัตประดับด้วยเพชร สามสิบ เม็ดรวม ห้าสิบสาม ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดสองแปด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มแล้วก็ถูกมากๆอีกหนึ่งวงเลยสำหรับงานวันนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยใส่ได้จริงแล้วก็น่ารักมากๆ เฉิดฉายแล้วก็ดูโดดเด่นด้วยตัวไพลินซีลอนสีน้ำเงินกำมะหยี่แบบนี้เลย เจียระไนรูปทรงมาคีหรือรูปทรงเม็ดข้าวนะครับ สีน้ำเงินสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวแหวนเนี่ยจะประดับด้วยเพชรที่ก้านขาวเล่นไฟดี ใส่ง่ายกด ซี เอฟ ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเหมือนเดิมนะฮะที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่อาจจะมีเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์นะครับต้นกับนี้ก็เรียนเชิญมาพูดคุยมาพบปะกันที่หน้าร้านได้ครับร้านของเรานะฮะตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย